แต่เมื่อกี้สงสัยอย่างหนึ่งครับพี่ส้มพี่ส้มบอกว่าพี่ชายพี่ไปยิงนกตกปลามาหาปลามาได้เยอะๆเลยแล้วพี่ส้มเป็นคนฆ่า แล้วแล้วพี่ชายพี่ส้มตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้เหรอพี่ชายอ่าอันดับแรกเลยเพิ่งจะส่งคอลลาเจนไปแล้วก็พาไปหาหมอ ก็คือ หัวเข่า
หัวเข่า
ปวดหัวเข่า ปวดปวดตามตัวพูดง่ายๆ
มีอะไรอีกไหมฮะ
ตอนนี้คือหนักสุดก็คือปวดหัวเข่าแล้วก็ ท้อง ตอนนี้ท้องป่องแบบ
อืม
เขาก็ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่เขาแบบไม่กล้าไปหาหมอ
แล้วคิดว่าครับว่าว่าที่ท้องป่องเนี่ยมาจากกรรมที่เขาเคยสร้าง
คือคิดอยู่แล้วนะว่าวันหนึ่งคือกรรมต้องตามทันแน่นอนเพราะว่าเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะมาก
อ๋อ คุณริว
ช่วงวัยเด็กเนี่ยคือเต็มๆเลยอะ
เป็นแบบนั้นไหมครับคุณริวครับ
ครับกรรมมันก็จำแนกได้สองอย่างก็คือกรรมที่เกิดจากการกระทำและการที่เกิดจากกรรมเป็นตัวสนับสนุนให้การกระทำเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับเราเร็วขึ้น
ครับ
นะครับกรรมที่เกิดจากการกระทำก็คือเขาไปกระทำด้วยการจับปลาหรืออะไรก็ตามโอเคนะมันเป็นการการเลี้ยงสัมมาอาชีพหรือการดูแลตัวเอง
อยู่รอด
อยู่
เนาะเพื่อความ
นะฮะ
รอด
อยู่รอด
ค่ะ
แต่บางทีมันก็ไม่มีใครที่เต็มใจเอาชีวิตตัวเองไปต่อชีวิตคนอื่นเพราะฉะนั้นมันก็มีที่เราจะต้องได้รับกรรมเพราะฉะนั้นกรรมเหล่านี้เขาจะตอบสนองช่วยผลักดันสนับสนุนไม่ได้มาเป็นผียืนปรากฏร่างกายนะฮะแต่ช่วยสนับสนุนให้เราเกิดโรคนั้นเร็วขึ้น
อ่า อ่าฮะ
ป่วยเร็วขึ้น
ครับ
เราเคยได้ยินคำว่า you are what you eat ใช่ไหมฮะกินอะไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือเรียกว่ากรรมสนับสนุน ให้มันเกิดเร็วขึ้นนั่นเอง
ให้คุณดิวสรุปเจ็บเพราะกรรมอันนี้คืออะไรครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดมาคงไม่มีใครอยากผ่าตัดหรอกเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเราเกิดมาแล้วเราเลือกสวยหล่อได้เราก็คงไม่อยากผ่าตัดถ้าเราเกิดมาแล้วเราเลือกแข็งแรงได้เราก็คงไม่อยากผ่าตัด
อ่า ครับ
แต่ถ้าเราเลือกไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือ นั่นแหละครับถ้ามีโอกาสยังไงก็ตามนะฮะแต่ขอให้ไม่เข้าดีที่สุดนะฮะแต่ถ้าต้องเข้าไปผ่าตัดแล้วอธิษฐานในใจเล็กน้อยว่าถ้าการเสียเลือดในครั้งนี้การเจ็บตัวในครั้งนี้ถ้าเปรียบเสมือนว่าเราสามารถชดใช้กรรมให้เขาได้ก็ขอให้เขามารับไปเถอะแล้วให้เราอ่ะผ่าตัดอย่างปลอดภัยแต่ทุกครั้งที่เราไปผ่าตัดเราจะสังเกตไหมครับว่ามีหลายคนที่ผ่าตัดออกมาแล้วก็รอดบางคนผ่าตัดออกมาแล้วก็ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้
ครับ อือฮึ
บางคนผ่าตัดมาแล้วก็ไม่ได้อย่างตัวเองที่ตัวเองอยากได้
ครับ
บางคนผ่าตัดเสร็จปุ๊บอ่ะอย่างเมื่อกี้กรณีแขกรับเชิญของเราก็เจอปัญหาตามหลังมา
นม นมไปเลย
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามีสิ่งต่างๆเป็นตัวกำหนดด้วยนอกเหนือจากแพทย์แล้วมันก็มีเรื่องของกรรมที่อาจจะทำให้เราเจอสิ่งไม่ดี
ค่ะ การผ่าตัดแต่ละครั้งเป็นการเสี่ยงนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้น
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมีโอกาสได้ทั้งนั้น
เราเลยเลือกอธิษฐานครับว่าถ้าการผ่าตัดในตรงนี้สามารถชดใช้อะไรให้เขาได้
ครับ
ที่เราทำกับเขามาหรือเขารอรับอยู่ในตอนนี้
ค่ะ
ก็ขอให้การเสียเลือดในครั้งนี้ชดใช้ให้กับเขาแล้วให้เราออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยปลอดภัย
โอ้
อืม
เพราะการผ่าตัดเนี่ยหนึ่งเสียทรัพย์นะคะ เสียเงินเจ็บตัวถูกไหมคะแล้วมันมีเวลาช่วงเวลาพักฟื้นด้วย
อืม
มันมีแต่เรื่องเสียถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่แนะนำไม่สนับสนุนนะคะถ้าทำทีเดียวจบก็โอเค
ใช่ อืม
ให้พี่ส้มฝากเตือนหน่อยครับการคนที่อยากศัลยกรรมว่ามันมีอันตรายยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อสำหรับส้มนะคะก็ถือว่าประสบการณ์ศัลยกรรมเยอะนะคะก็อยากจะฝากเตือนสำหรับน้องๆนะคะสาวๆหรือว่าสุภาพสตรีที่อยากสวยนะคะก็อันดับแรกค่ะคือเช็ค คุณหมอเช็คโรงพยาบาลอย่าดูแค่รีวิวนะคะเจาะให้ลึกไปมากกว่านั้นซื้อขนมไม่อร่อยยี่ห้อนี้เราเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ได้ศัลยกรรมทำไปแล้วถ้าพลาดนี่เรื่องใหญ่เพราะว่างานแก้มัน มันสาหัสมากกว่างานใหม่ จะทำแต่ละครั้งคิดให้ดีๆศึกษาหมอศึกษาสถานที่ แล้วก็ ดูที่ตัวเองด้วยนะคะว่าความพอประมาณอยู่แค่ไหนต้องพอค่ะ
เมื่อเราก้าวเท้าออกจากบ้านเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เลยครับว่าเมื่อเรากลับมาเราจะแบกความทุกข์ทรมานกลับบ้านมาด้วยหรือไม่แต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีพ่อแม่และคนรักที่พวกเขายินดีเสมอกับการที่เรากลับบ้านก็จงเรียนรู้ที่จะถ่ายทอดความทุกข์ให้ทุกคนช่วยกันหาทางออกอย่าเก็บความทุกข์ไว้จนบั่นทอนให้เราไม่สามารถหาความสุขได้อีกและถ้าคุณรู้เรื่องกรรมในเลขอวดกรรมก็จงอย่าคิดจะสร้างกรรมไม่อย่างนั้นคุณจะได้ละอายต่อกรรมพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม